สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ที่ตกงานในช่วงโควิดด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เรามาเริ่มคดีฆาตกรรมเรื่องแรกของเราเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาวอาร์เจนตินาที่แต่งงานกับฆาตกรที่ฆ่าฝาแฝดของตัวเอง เมื่อฝาแฝดคนพี่นะคะ ถูกฆาตกรรมจนเสียชีวิตด้วยน้ำมือของอดีตคนรัก ต่อมาคนร้ายก็จะถูกจับกุมและนำตัวไปดำเนินคดี เรื่องราวก็น่าจะจบลงตรงที่คนร้ายรับโทษในสิ่งที่ทำลงไป แต่แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะ เมื่อฝาแฝดคนน้องกลับไปตกหลุมรักและแต่งงานกับคนที่ฆ่าพี่สาวฝาแฝดของตนเอง ท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของครอบครัวและผู้คนในเมืองมากมาย มันน่าสนใจว่าอะไรที่ทำให้ผู้หญิงบางคน รู้สึกว่าฆาตกรมีเสน่ห์น่าหลงใหล ซึ่งนักจิตวิทยาได้ให้ความเห็นว่า ผู้หญิงที่ตกหลุมรักคนที่เป็นฆาตกร เพราะคิดว่าเธอจะสามารถเปลี่ยนเขาให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้ ในรายที่ฝ่ายชายอยู่ในเรือนจำ ก็จะคิดว่าอย่างเก่ง เขาก็อาจจะแค่ชอบผู้ชายในคุก แต่จะไม่มีทางนอกใจหรือเปลี่ยนใจไปให้สาวอื่นได้แน่ ในขณะที่ผู้หญิงบางคนเชื่ออย่างหมดใจว่าเขารักเธอจริงๆ และในวันวาเลนไทน์ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย สองพันสิบสาม อีดิธ คาซัส ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับวิกเตอร์ ซิงโกลี ชายที่ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง ในข้อหาฆ่าโจฮันนาพี่สาวฝาแฝดของเธอ มันไม่ใช่งานแต่งงานในฝันที่สาวๆหลายคนวาดหวังเอาไว้อย่างแน่นอน เพราะสมาชิกในครอบครัวไม่มีใครเห็นด้วยกับการแต่งงานในครั้งนี้ รวมไปถึงผู้คนในเมืองที่ต่างตกตะลึงกับข่าวการแต่งงานของเธอ พิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างง่ายๆ โดยปราศจากสมาชิกในครอบครัวของเจ้าสาวมาร่วมยินดี สถานที่จัดงานก็คือสำนักงานเขตที่อยู่ใกล้กับเรือนจำที่ฝ่ายชายถูกคุมขังอยู่ ด้านพยานในพิธีได้แก่ผู้คุมในเรือนจำนั่นเอง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเจ้าสาวก็ถูกปาด้วยหินและไข่ทันที ขณะที่เดินออกมาทางด้านหน้าของอาคาร ส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวที่สวมหมวกและแว่นตากันแดด พรางตัวก็ถูกนำตัวไปทางด้านหลังกลับไปยังเรือนจำเพื่อรับโทษต่อไป อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้อีดิธตกหลุมรักผู้ชายที่ลงมือฆ่าฝาแฝดของเธอ โจฮันนา ก็คือพี่สาวของอีดิธนะคะ เขาเป็นสาวสวยที่มีความมั่นใจในตัวเอง เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันสิบ ก่อนที่จะถึงวันเกิดครบรอบ ยี่สิบ ปีเพียงไม่กี่วัน โดยสภาพศพนะคะ ถูกยิงเข้าที่ศีรษะจำนวนสองนัด หลังจากพบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัววิกเตอร์ ซิงโกลานี ซึ่งเป็นแฟนเก่าของโจฮันนา และมาร์กอส ดีแอส แฟนหนุ่มคนปัจจุบัน ซึ่งมีพยา- พยานนะคะ เห็นทั้งคู่อยู่ในงานปาร์ตี้ ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะพบร่างของเธอ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจับทั้งคู่ไปแยกสอบปากคำเกี่ยวกับการเสียชีวิตของโจฮันนา ต่อมาในเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบสอง วิกเตอร์ ซิงโกลานี ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรม ศาลตัดสินให้จำคุก สิบสาม ปี ส่วนมาร์กอส ดีแอสนั้นไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ ในระหว่างที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ อีดิธได้เข้าไปเยี่ยมวิกเตอร์ โดยในช่วงแรกนั้น มันเป็นการไปเยี่ยมเพื่อสอบถามเขาว่าเขาฆ่าโจฮันนาทำไม แต่หลังจากที่ได้พูดคุยกันหลายครั้งเข้า เธอก็คิดว่าวิกเตอร์ไม่ใช่คนร้ายตัวจริง และเชื่อว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ โดยยืนยันว่าวิกเตอร์เป็นคนที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรง ต่อมาทั้งคู่ก็ตกลงที่จะแต่งงานกัน แม้ว่าในตอนนั้นฝ่ายชายจะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ พอพ่อแม่ของอีดิธรู้ว่าลูกสาวกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน กับคนร้ายที่ฆ่าโจฮันนา ซึ่งเป็นพี่สาวของตัวเองนั้น ก็พยายามที่จะล้มเลิกงานแต่งครั้งนี้ โดยอ้างศาลต่อศาลว่าอีดิธมีปัญหาทางด้านจิตใจ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ผู้พิพากษาจึงได้มีคำสั่งให้ชะลองานแต่งออกไปก่อน และจัดให้มีการทดสอบและประเมินผลทางด้านจิตวิทยา ก่อนที่จะมีงานแต่ง เพื่อให้แน่ใจว่าอีดิธเป็นตัวของตัวเอง และสามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้เอง ต่อมาอีดิธได้กล่าวว่า วิกเตอร์ไม่ใช่คนที่ชอบใช้ความรุนแรง และฉันก็ไม่ได้บ้า ที่สำคัญคือเรารักกัน นั่นก็เพียงพอแล้ว ส่วนทางด้านพ่อแม่ของเธอกล่าวว่า พวกเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เธอมันคนทรยศ ต่อมาในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบสาม การอุทธรณ์ของวิกเตอร์ก็บรรลุผล เขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาใช้ชีวิตที่นอกเรือนจำ และใช้ชีวิตครอบครัวกับอีดิธจริงๆสักที หลังงานแต่งงานของทั้งคู่ พ่อแม่ของอีดิธ คาซาสกล่าวว่า พวกเราได้สูญเสียลูกสาวไปแล้วทั้งสองคน โจฮันนาไปอยู่กับพระเจ้า ส่วนอีดิธได้ไปอยู่กับปีศาจ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ